ครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องเครื่องรางของขลังนะครับจากธรรมชาตินะครับเนาะ <coughs> อ่ามื้อนี้ก็ อ่าสิพามาชมนะครับ แกนไม้ไผ่นะครับนี่ เพิ่นอยู่ในเหงาไผ่เลยครับ นี่แกนไม้ไผ่นะครับ อยู่ในเหงาไผ่อ่าเดี๋ยวอันนี้ผมกำลังสิตัดนะครับ เดี๋ยวผมสิตัดออกมาให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ครับ อ่า แกนไม้ไผ่นะครับนี่
ม่วงกูนี่
อยู่เหงาไผ่เลยนะครับ เดี๋ยว ผมสิตัดออกมาให้เบิ่งนะครับ นี่ นี่สิขยายให้เบิ่งก่อนนี่ นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะ ตัดออกมาให้เบิ่งนะครับ ว่าแม่นแกนไม้ไผ่อยู่บ่ ผมว่าน่าสิเป็นแกนไม้ไผ่นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับที่ผมตัดออกมานะครับ นี่แกนไม้ไผ่ ของแท้เลยครับ นี่มันหักครับพี่น้อง นี่ ได้มาหน่อยนึงครับ มันหักกันหน้าครับนี่ แกนไม้ไผ่เนี่ยก็เรื่อง อ่าใช้ทางด้านโชคลาภนะครับ โชคลาภค้าขายนะครับนี่ แกนไม้ไผ่ครับนี่
ตัวนี้คือมีว่าสีแดงสดเลย
กระเทาะออกมาเนี่ยมันหักกับฟันออกมาของยาเนี่ยมันหัก อ่ะก่อนที่จบคลิปนะครับซอยกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเครื่องรางของขลัง จากธรรมชาตินะครับเฮ็ดคลิปต่อไปนำเด้อครับ เด้อ ช่วงโควิดนี่ก็ ดูแลเจ้าของนำเด้อครับ เด้อก็ขอขอบพระคุณมากครับ